แดดตัวนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่าไม่เห็นจำเป็นจะต้องใช้เลยจริงๆแล้วจำเป็นต้องใช้นะคะบางทีเราอยู่ที่ทั้งแสงแดดแล้วก็แสงนีออนตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแสงที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือแสงนีออนนั่นเองนะคะเพราะจะทำให้ก่อเกิดฝ้าจากแสงนีออนเนี่ยเป็นอะไรที่รักษายากมากๆเพราะฉะนั้นหมวยอยากจะบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะซึมง่ายซึมไวและมีเพียงแค่สีเดียวนะคะใครที่ผิวดำผิวคล้ำผิวสองสีหรือว่าผิวขาวมากๆสามารถใช้ได้ทั้งหมดเพราะว่ามันจะกลืนเข้าไปนะคะซึมสู่ผิวได้เป็นอย่างดีแล้วก็ไม่วอกไม่เป็นคราบไม่เขาเรียกอะไรไม่เป็นคราบไม่พอไม่เยิ้มนะคะแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยไม่ทำให้ก่อเกิดสิวเพราะฉะนั้นนะคะตัวนั้นก็คือแท้ๆนี่เลยจ้านะคะตัวกันแดดนางงามนั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้มี SPF ถึง 50 บวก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 นั่นเองนะคะและที่สำคัญนะตัวนี้ไม่ทำลายปะการังและมีสารสกัดมากมายกันเลยทีเดียวนะซึมเร็วซึมง่ายซึมไวและสามารถใช้แป้งตบทับก็ได้ไม่ใช้แป้งตบทับก็ได้และที่หมวยประทับใจมากกว่านั้นนั่นก็คือมีตัว lifting แล้วก็ whitening ด้วยนะคะใครที่อยากให้ผิวหน้านะคะยกกระชับนะคะแล้วก็แลดูนะคะอ่อนวัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทำให้หน้าเนี่ย bright ขึ้นนะคะ whitening กระจ่างใสขึ้นนะคะตัวนี้เลยนะคะใครที่ขี้เกียจทาหลายๆตัวก็ใช้ตัวนี้เพียงตัวเดียวก็ได้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเดี๋ยวหมวยจะให้ดูตัวเนื้อนะคะซึ่งเนื้อของเขานะคะจะไม่เยิ้มไม่เหนอะหนะนะคะไม่ระคายเคืองนะคะเป็นสีออกขาวๆแบบนี้นะคะ ทาแล้วนะคะจะรู้สึกได้เลยนะคะว่า ผิวใสผิวฉ่ำนะคะออร่านะคะผิวใสผิวฉ่ำออร่าแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะคะตัวนี้นะคะมีสารเคลือบด้วยนะคะตัวนี้มีสารเคลือบด้วยซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่เป็นสิวนั่นเองนะคะไม่เป็นสิวนั่นเองนะคะและที่สำคัญนี่ bright เลยนะดูเงาเห็นไหมดูเงาดูฉ่ำวาวนะคะใครที่แบบ นี่อยากฉ่ำวาวแบบนี้นะคะ ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะคะบำรุงไปในตัวเลยคุ้มจริงๆซึ่งตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้จากราคาปกตินะคะ750 บาทวันนี้เอาไปเลยเพียงราคาเพียงแค่390 บาทเท่านั้นผิวหน้าใสๆฉ่ำวาวนะคะแล้วก็ดูสุขภาพดีนะคะแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ในแบรนด์นางงามซึ่งตัวเซรั่มกันแดดตัวนี้หมวยพูดได้เลยว่า happy จริงๆชอบจริงๆนะคะซึ่งได้หลายคนใช้แล้วก็ติดใจมากๆนะคะมีความฉ่ำวาวมีความ glow นะคะ แต่งหน้าแล้วติดตลอดวันและที่สำคัญนะคะตัวนี้ไม่เกิดสิว happy มากๆแล้วมันแบบบำรุงในตัวเลยอยากสวยอย่าลืมคิดถึงเรานะคะ แบรนด์นางงามค่ะ